สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง D.A.D.channel ครับ วันนี้เราจะมา ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแก้ไขฝักบัว วาล์วฝักบัวครับ เนี่ยฮะ ที่มันหยด ตลอดเวลา คือหยดตอนแรกมันก็หยดหยดเดียวตอนนี้มันสองหยดสามหยดมากขึ้นมากขึ้นนะพื้นก็จะแฉะตลอดเวลา เดี๋ยวเราจะมาแก้ตัวที่ที่ตัววาล์วเนี่ยครับ เพราะว่ามันใช้มาสิบกว่าปีมันก็น่าจะ สึกหรอไปบ้างครับ
เดี๋ยวให้เขาดูก่อนน้ำหยดกลัวเขาไม่เชื่อในกล้องมองไม่ค่อยเห็น อ่ะ อันนี้เดี๋ยวแก้ไขที่ตัววาล์วตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
มันสิบกว่าปีแล้วนะ ก่อนอื่นนะครับเราก็ ดูที่ตัว วาล์วเราครับอ่าของเราเป็นคอตโต้นะครับ ฝาปิดก็ จะแกะง่ายหน่อย มันแล้วแต่รุ่นนะครับ จากนั้นก็ขัน น็อตที่ยึดตัว เปิดปิดของมันนะครับออกมาแล้วก็ดึงหัวออกมา แล้วก็เอาประแจนะครับ ของม้าที่ใช้ขันประปาครับ ยึดตัวตัวในนะครับไว้ให้แน่นแล้วก็ นี่ผมมีพอดีมีประแจเลื่อนก็เลยขันเอาตัวนี้ออกเนี่ยเอาเฉพาะตัวนี้ จะเห็นตัวนี้ครับ มันใช้นานมันอาจจะสึกหรอไปครับ ก็เลยจะทำให้มัน มีการ รั่วซึมนะฮะเราก็ลองเช็คดูว่ามี เศษกรวดเศษทรายไหม ขังอยู่ในนี้ ถ้าไม่มีปิดสนิทไหม ก็ปกติดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้ เนี่ยครับตัวเดิมมัน ความหนามันเท่านี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เอาตัวดำลงไปแทน แล้วก็ ลองใส่ตัวเดิมเข้าไปนะครับ แล้วมันจะหนาเห็นไหมครับ สูงขึ้น แล้วลองใส่ดูก่อนว่ามันยังไงนะครับ ก็ขันคืนเข้าไปครับ อืม จากนั้นก็ เอาตัวเปิดปิดครับ ตัวเปิดวาล์วใส่ อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะไปลองเปิดน้ำดูนะครับ นี่นะครับ ที่เปลี่ยนเสร็จแล้วเห็นไหมครับ ผมเปิดวาล์วน้ำแล้วนะ
อ่าเมื่อกี้นี้ปิดวาล์วน้ำนะบอกเขาด้วยนะ
น้ำ อ่า
ตอนที่ทำอ่ะต้องปิดวาล์วน้ำไว้นะ
เราปิดวาล์วน้ำนี่เราเปิดวาล์วน้ำแล้วก็ยังไม่มีหยดเลยนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ อันนี้มันจะเป็นช่วงเรื่องธรรมดาของคนใช้ฝักบัวจะรู้นะครับว่า ช่วงที่เราปิดใหม่เนี่ยน้ำที่มันเอ่อเข้ามาอยู่มันก็ยังจะหยดอยู่
มันค้างอยู่ในสาย
แต่หลัง ใช่ค้างในสาย แล้วมันจะหยุด อ่า หยุดสนิทแล้วนะครับ ไอ้ที่ออกมานี่คือยังค้างอยู่หนึ่งเมตร ปุ๊บคราวนี้ไม่มีแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ย ปัดให้ดู เรียบร้อย ก็แค่แผ่นยาง คือวัสดุเหล่านี้ผมจะไม่ค่อยทิ้งนะครับเก็บไว้สมมติว่าเคยเปลี่ยนหรือเปลี่ยนอะไรเหลือไม่ว่าจะเก่าจะใหม่ถ้าสภาพยังดีผมเก็บไว้ แล้วก็
คือแก้ตรงนี้
เสร็จแล้วจากนั้นเราก็มาปิด ตัวยี่ห้อมันนะครับ ป๊อปแค่นี้เสร็จครับไม่เสียเงินสักบาทหนึ่งเพราะว่ามันเป็นคือสิ่งของที่เราเก็บไว้นะครับ หรือถ้าคุณจะต้องใช้ตัวนี้แค่หนึ่งแผ่น หรือถ้าคุณต้องการใช้ตัวนี้แค่หนึ่งแผ่นเนี่ย คุณสามารถไปหาซื้อมาซึ่งถูกมากครับ นะผมว่าน่าจะไม่เกินบาทสองบาทเนี่ยประมาณนี้แค่ลูกยางนี้ถ้ามีขายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเก็บแล้วผมไม่ต้องอะไรผมอยากใช้ตัวนี้ผมหามาก็มีนะครับครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมวาล์วซึ่งฝักบัวมีน้ำหยดนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับให้กับช่อง D A D.channel ของเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ในการทำคลิปต่อๆไปของทางช่องนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามและก็ผู้รับชมคลิปของทางช่องเรา มีประโยชน์บ้างสนุกสนานเที่ยว มีหลายรูปแบบครับเพราะมันเป็นช่องของครอบครัวนะครับขอบคุณครับ